โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจังหวัดศรีสะเกษ
จากมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งมีมติรับทราบและอนุมัติตามการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่ง
ซึ่งเสนอโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรอบวงเงินรวม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่จุดห้า ล้านบาท
จังหวัดศรีสะเกษ เมืองแห่งเกษตรบูรณาการ ซึ่งนำโดยนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มีกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ กลุ่ม เกษตรกรสมาชิก สองหมื่นสองร้อยห้าสิบสอง ราย จำนวน เก้า ชนิดสินค้า ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าว ยางพารา พริก ทุเรียน หอมแดง กระเทียม ไม้ดอกไม้ประดับ แปลงใหญ่ไม้ผล และแปลงใหญ่ปศุสัตว์ รวมพื้นที่ทำการเกษตรกว่า สองแสน ไร่ รวมวงเงินที่ได้รับจัดสรรกว่า เจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาท
แต่กว่าที่จะได้รับการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้ แต่ละกลุ่มแปลงใหญ่ก็ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ กว่าที่แต่ละกลุ่มจะได้รับการจัดสรรงบประมาณ
โดยเริ่มตั้งแต่การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล โดยมีกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเป็นประเภทนิติบุคคล จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ กลุ่ม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมด จากนั้นกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการได้มีการทบทวนรายละเอียดโครงการ แผนการดำเนินงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ก่อนที่จะเสนอให้คณะกรรมการระดับอำเภอ ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานพิจารณาให้ความเห็นชอบ ต่อจากนั้นจึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบแปลงใหญ่ในแต่ละชนิดสินค้า ในการรวบรวมข้อเสนอโครงการ เพื่อเสนอให้คณะกรรมการระดับจังหวัด ซึ่งมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน ได้พิจารณาให้ข้อเสนอแนะ และอนุมัติแผนการดำเนินงาน รวมทั้งแผนการใช้จ่ายงบประมาณโดยในขั้นตอนนี้คณะกรรมการได้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพิ่มเติม ในการพิจารณากำหนดมาตรฐาน และราคากลางของวัสดุครุภัณฑ์ เพื่อให้กลุ่มแปลงใหญ่ได้นำไปใช้ประกอบการจัดทำข้อเสนอโครงการ ส่งผลให้การจัดทำโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้มาตรฐาน และมีความเป็นเอกภาพ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในพื้นที่ ดำเนินการเสนอแผนการดำเนินงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณจากหน่วยงานซึ่งเป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในระดับกรมต่อไป และเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในระดับกรมแล้ว จังหวัดศรีสะเกษโดยหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในพื้นที่ จึงได้จัดทำบันทึกข้อตกลงกับกลุ่มแปลงใหญ่ พร้อมแจ้งให้ธกสและโอนเงินให้กลุ่มแปลงใหญ่ตามลำดับ โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณดังนี้ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวจำนวน สองร้อยเก้า โครงการ งบประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท หน่วยงานที่รับผิดชอบคือ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษ กลุ่มแปลงใหญ่ยางพาราจำนวน หก โครงการ งบประมาณ สิบสี่จุดแปดสาม ล้านบาท รับผิดชอบโดยการยางแห่งประเทศไทยสาขาศรีสะเกษ กลุ่มแปลงใหญ่ปศุสัตว์จำนวน สาม โครงการ งบประมาณ แปดจุดสี่แปด ล้านบาท รับผิดชอบโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษ และกลุ่มแปลงใหญ่พืชประกอบด้วย พริก ทุเรียน หอมแดง กระเทียม ไม้ดอกไม้ประดับ และไม้ผลจำนวน สามสิบหก โครงการ งบประมาณ เก้าสิบหกจุดสามสาม ล้านบาท ซึ่งมีสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้รับผิดชอบ
โดยหากจะทำให้เห็นภาพการพัฒนาศักยภาพและยกระดับกลุ่มแปลงใหญ่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กล่าวคือโครงการนี้จะส่งผลให้กลุ่มแปลงใหญ่มีเครื่องจักรกลการเกษตรและวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อนำมาให้บริการแก่เกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป
อาทิเช่น รถแทรกเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง รถเกี่ยวนวดข้าว รถดำนา เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าว เครื่องสีข้าวที่ทันสมัย โดรนเพื่อการเกษตร เครื่องจักรกลและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น เครื่องฝานสไลด์ทุเรียน เครื่องกวนทุเรียน ตู้อบลมร้อน เครื่องผลิตยางแผ่น ตลอดจนเครื่องจักรอื่นๆที่ทันสมัยอีกหลากหลายรายการ และที่สำคัญคือมีการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรของกลุ่มแปลงใหญ่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและยกระดับผลิตภัณฑ์ให้สามารถแข่งขันในท้องตลาดได้
ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์ รวมไปถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต มีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
โดยขณะนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้โอนเงินงบประมาณเข้าบัญชีของกลุ่มแปลงใหญ่ เพื่อให้กลุ่มสามารถจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษได้กำชับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง พร้อมทั้งติดตามกำกับการดำเนินงาน และรายงานผลให้คณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัดทราบอย่างต่อเนื่อง โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่ที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณแล้วจำนวน สี่ร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดแปดสาม ของงบประมาณทั้งหมด โดยจังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดให้ทุกกลุ่มแปลงใหญ่ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ท่านผู้ชมคะ ในการที่จังหวัดศรีสะเกษจะขับเคลื่อนโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ให้บรรลุตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการและของรัฐบาล
ที่มุ่งหวังให้เกษตรกรมีโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพการผลิต สร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการกลุ่มแปลงใหญ่ได้นั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ตลอดจนภาคประชาชน โดยเฉพาะสมาชิกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และหน่วยงานที่รับผิดชอบ ที่จะต้องมาร่วมกันคิด ร่วมกันขับเคลื่อนงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และถูกต้องตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
เพื่อให้สามารถยกระดับการผลิตด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงสินค้าของกลุ่มแปลงใหญ่ให้เข้าถึงช่องทางการตลาดที่มั่นคง เสริมสร้างเศรษฐกิจระดับฐานรากให้มีความมั่งคั่ง เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษมี Economic Engine ที่สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรได้อย่างยั่งยืนสืบไป
โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่ที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณแล้ว
จำนวน แปดสิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ของงบประมาณทั้งหมด